สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคมกัน ไพ่ที่เราได้นะคะก็มี Queen of Swords The Justice สี่ดาบ หกดาบ แปดดาบ เก้าถ้วย Ace of Cups ห้าเหรียญ Queen of Cups สามดาบ The High Priestess แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ สำหรับในเรื่องการงานตอนนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมภ์คุณอาจจะต้องใช้สติมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ พยายามที่จะ ใช้ในเรื่องของหลักเหตุและผลในการตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจอะ แล้วเป็นการตัดสินใจที่ มันจะค่อนข้างส่งผลไปถึงอนาคตของคุณพอสมควร คุณไม่สมควรที่จะใช้ในเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย ถึงแม้ว่าบางทีอย่างเงี้ย คุณเองอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบในสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจ แต่มันดีกับอนาคตของคุณมากกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้อ่ะ เข้าใจไหมคะ คือ บางทีสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารู้สึกดี มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันดีกับอนาคตของเรา เราอาจจะต้องทำอะไรที่มันตรงกันข้ามอ่ะ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ อาจจะต้องก้าวก้าวพ้นจากในเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากๆ คุณอาจจะรู้สึกไม่ถูกใจ คุณอาจจะรู้สึกว่า เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังมองไม่เห็นอนาคตในวันนี้ แต่สิ่งที่คุณตัดสินใจไปนะคะ สิ่งพวกนี้มันจะกลับมาตอบแทนคุณในอนาคตแทน ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันเหมือน เราหาทางออกไม่ค่อยเจอนะ ไม่ว่าจะทำงานนะคะ หรือว่าพยายามที่จะ คือสานสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย บางทีตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับทุกคนนะคะ ค่อนข้างที่จะหันหลังให้กับคุณ หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะไปร้องขอความช่วยเหลือจากเขาได้เลยอะ แต่ละคนคือเขาค่อนข้างทิ้งให้คุณเนี่ยต้องรับภาระ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลยในการทำงาน ที่ทำงานเนี่ยเหมือนกับแต่ละคนต่างต่างคนก็ต่างมีกลุ่มของตัวเอง ต่างคนก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แต่ไม่ได้มีใครที่เขาคิดถึงผลประโยชน์ หรือว่าคิดถึงตัวบริษัทเป็นที่หนึ่ง เขาคิดถึงตัวเองมาก่อนเลยอะนะคะ ตอนนี้มันเหมือน คุณเองกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทำอะไรไม่ได้ คุณอยู่ในจุดที่มันเหมือนทุกอย่างมันมันบีบบังคับคุณมากๆ คุณค่อนข้างเครียดนะ คุณค่อนข้างเครียดมากๆเลย เป็นไพ่สามดาบที่ขึ้นมา เครียดแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ต้องระวังในเรื่องของความเครียด ในเรื่องของการที่คุณเองเอาปัญหาของคนอื่นเข้ามานะคะ เป็นปัญหาของตัวเองแล้วมันทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยแหละ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะ คือการตัดสินใจที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจเพื่อบางคนอาจจะมีการต้องเปลี่ยนงานนะคะเนี่ยดูสิ เป็นหกดาบนะคะเป็นการตัดสินใจเพื่อที่จะได้ไปต่อถ้าสมมติคุณไม่ตัดสินใจมันเหมือนกับคุณเองจะตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นสี่ดาบนะคะจะไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแย่มันก็จะยังแย่อยู่อย่างนั้นมันถึงจุดที่ทุกอย่างมันสมควรที่จะไปได้แล้วทุกอย่างมันสมควรที่จะโฟลว์ไปต่อนะคะแต่ว่า ตัวของคุณเองค่อนข้างพยายามรั้ง ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงมาระยะหนึ่งเพราะคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงคุณไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยทำให้ตัวของคุณมันมีความไม่มั่นใจอย่างที่เราบอกคือคุณค่อนข้างใช้ในเรื่องของอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็น Queen of Cups คุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจค่อนข้างที่จะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างตามใจตัวเองมากๆจนบางครั้งอ่ะมันกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของความรู้สึกนะคะแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของอนาคตคุณอาจจะไม่ได้งานที่มันดีต่ออนาคตจริงๆที่จะทำให้คุณสามารถไปได้ไกลกว่านี้เนาะบางคนคือเหมือนกับคุณอยู่ในแค่กรอบที่คุณตีเอาไว้ให้ตัวเองคุณไม่กล้าที่จะเดินออกไปเพราะความกลัวตรงเนี้ยในในเดือนสิงหาคมอยากให้คุณมีความเป็น Queen of Swords นะคะคือกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะเดินออกไปจากนอกกรอบ ถ้ามี offer อะไรที่เข้ามาให้คุณอย่าเพิ่งกลัวนะคะให้รับนะคะเพื่อที่คุณเองจะได้ไปต่อมันไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวไปมากกว่าการที่คุณเองต้องอยู่ใน ตำแหน่งงานเดิมๆคุณมองไม่เห็นอนาคตอันนี้น่ากลัวนะเรารู้สึกนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณได้ออกไปผจญโลกต่อให้คุณจะต้องไปนั่งเรียนรู้ใหม่ต้องไปเก็บ skill ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่มันดีกว่าสำหรับอนาคตของคุณเพราะว่าดูจากไพ่แล้วอะดูสิเป็นสี่ดาบ คือที่เก่าของคุณอะหรือที่ที่คุณกำลังทำปัจจุบันตรงเนี้ย มันถามว่ามันโอเคไหมเรารู้สึกว่า ถ้าคุณมีความเคยชินอยู่แล้วคุณก็จะมองว่าทุกอย่างมันดูง่ายทุกอย่างมันดูแค่หลับตาก็ทำได้แต่มันไม่มีการ growth อะมันไม่มีการเจริญเติบโตมันไม่มีไม่มีอะไรที่มัน extend ที่สามารถทำให้คุณสามารถ เติบโตในหน้าที่การงานได้เลยดูสิคะมันเป็นการหยุดนิ่งอะเนี่ย ถ้าสมมติคุณยอมรับการหยุดนิ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับ คุณจะค่อนข้างหาโอกาสยากในการที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปในเรื่องหน้าที่การงานผู้ใหญ่เองก็มีส่วนนะคะผู้ใหญ่เองก็มีส่วนมากๆเลยในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณที่ มันอาจจะมีการหยุดนิ่งเพราะว่าอาจจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิดขึ้นแต่เราคิดว่าคุณเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวของคุณชาวลัคนาราศีกุมคือคุณรู้ว่าจะปรับเปลี่ยนตัวเองไงคุณค่อนข้างที่จะปรับตัวเข้าหาใครหลายๆคนได้มีเพื่อนหลายๆกลุ่มนะคะแต่มันก็ เป็นข้อเสียอีกแหละคือการที่คุณมีเพื่อนหลายๆกลุ่มมันอาจจะทำให้คุณไม่สนิทกับทุกกลุ่มเลยอะไม่ไม่ได้สนิทกับใครแบบจริงจังแต่ว่าคุยได้กับทุกคนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ เหมือนสังคมที่ทำงานมันเป็นสังคมแบบ <laughs> เราอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ แต่ว่าเป็นครอบครัวแบบเลือดข้นคนจางอะ่ะ คือ เป็นครอบครัวแบบหักหลังกันเองได้อะไรประมาณนั้นอะนะคะ คือ ถ้าสมมติมันมีทางให้คุณไปอ่ะ ก็ไปเถอะนะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ อย่าหยุดอยู่ อย่าคิดว่าแบบเรากลัวการเปลี่ยนแปลงจนไม่กล้าที่จะเดินออกไป เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เรารู้สึกเนี่ยดูสิ มันเป็น Ace of Cups นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราคิดว่ามันสวยงามนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณด้วย แล้วก็เติบโตในเรื่องของแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยด้วย ในเรื่องหน้าที่การงานก็ด้วย แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขมากขึ้น จะได้ไปเจอกับเพื่อนร่วมงานที่เราคิดว่ามันเป็น environment มันเป็น ตัว รูปแบบการทำงานหลาย ๆ อย่างที่มันจะสอนคุณมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่ว่าที่เดิมที่แบบเหมือนคุณหลับตาทำได้ก็จริง แต่มัน ถ้าถ้าคุณมองไปถึงอนาคตอีกห้าปีสิบปีอย่างเงี้ย มัน มันไม่มีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงเลย แล้วคุณก็จะอยู่กับสิ่งเดิมๆอย่างเงี้ยต่อไปนะคะ ส่วนคนที่กำลังหางานใหม่อยู่ตอนนี้นะคะ คนที่กำลังหางานใหม่อยู่ตอนนี้เราคิดว่าคุณเนี่ยค่อนข้างผ่านอะไรมาพอสมควรเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของอุปสรรคนะคะ บางคนเนี่ยรอมานานมากๆเลย แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครมาติดต่อสักที ไม่ได้มีใครมาแบบยื่น offer ยื่นข้อเสนอให้สักที จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกใจแป้วมากๆเลยอะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เครียดมากๆเนี่ยดูสิดูจากไพ่ เพราะว่ามันมีความนิ่งเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ดีพอหรอ ทำไมเราถึงไม่ได้รับการตอบรับสักที หรือว่าต่อให้มันจะมีการตอบรับ แต่มันสุดท้ายอ่ะเหมือนคนอื่นก็เอาเอาของของเราไปอย่างเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ย คุณจะได้ยินข่าวดีนะ เนี่ย เป็น Page of Pentacles นะคะ เป็นข่าวดีในเรื่องหน้าที่การงานมี offer เข้ามาให้คุณนะคะ ได้ตัดสินใจนะ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นการตัดสินใจที่ คุณเองอะ เหมือน ค่อนข้างรับรู้อยู่แล้วอะมันมีเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณรับรู้ได้ว่าตัวงานตัวเนี้ย มันจะมีมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงอย่างเงี้ย คือหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นบางคนเนี่ย คุณเองมีเซนส์อยู่ในตัวนะคะ เคยสังเกตตัวเองหรือเปล่าว่าบางทีอะตัวของเรานะคะ ข้างในใจของเราเซนส์บางอย่างมันเคยมันเคยพูดกับเราบอกว่าเนี่ยงานเนี้ยคิดว่าสมัครไปก็ไม่น่าได้ แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆ แต่บางงานอะ สมัครไปอะข้างในใจเรารู้สึก happy ข้างในใจเรารู้สึกฟูมากๆเลย แล้วได้อะมันมันเป็น sense อย่างเงี้ยจริงๆ แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้รอไป แล้วคิดว่าจะเป็นเดือนที่คุณเองจะได้ข่าวดีมากมากขึ้นหลังจากที่ทุกอย่างมันนิ่งทุกอย่างมันแบบสงบมากๆ จนทำให้คุณใจเสีย แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยมันมาพร้อมกับในเรื่องของการงานเลย หลายๆคนเนี่ยตอนนี้เงินค่อนข้างเครียดนะ เพราะว่าธุรกิจนะคะ หรือว่าหลายๆอย่างอ่ะ บางคนอาจจะโดนลดเงินเดือนนะคะ แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือนเต็มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันเหมือนคุณยังพอไปได้ แต่ถามว่าไปได้ดีไหม เรารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปได้ดีมากนักนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญที่ขึ้นมาเนาะ อาจจะต้องมีการไปขอหยิบขอยืม หรือว่าอาจจะต้องมีการหมุนจนไม่รู้จะหมุนยังไงอะตอนนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยมีโอกาสได้เป็นหนี้นะคะ ก็อาจจะได้ ได้ชิมรสของการได้เป็นหนี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่ามันเหมือนทุกอย่างมันดูหยุดนิ่งอะเป็นสี่ดาบ แล้วทุกอย่างมันดูแบบคุณเองพยายามแล้ว แต่ทุกอย่างมันดูไม่ค่อยได้เป็นใจเท่าไหร่ ในช่วงเนี้ยมันก็เลยเป็นช่วงแบบ after effect อะคือ หลังจากที่คุณไม่สามารถที่จะเอาเงินมาได้อะ ด้วยความที่คุณพยายามแล้วอะนะคะ ตอนเนี้ยถึงแม้จะมีเงินเข้ามาแต่คุณเองก็ต้องจ่ายเงินออกไปอะ มันก็เลยทำให้มันมีการติดขัดกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า ประมาณปลายเดือนน่ะ คิดว่าน่าจะโอเคขึ้นทุกอย่างน่าจะเป็นในทางที่มัน positive ขึ้นนะ อย่างน้อยก็ควรที่จะมีเงินเข้ามาบ้างนะคะ เพราะว่า เท่าที่เห็นนะ คุณเองก็มีโชคลาภที่มันอาจจะมาฟลุกๆ แต่ไม่ใช่ก้อนใหญ่อะคือน่าจะทำให้คุณสามารถ survive สามารถทำให้คุณแบบยัง ยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่ไม่ได้ทำให้มันสบายมากนะนะคะ ก็อาจจะต้องมีความเครียดแหละ ก็คือคง คงไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ให้สบายใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า โอ้โห จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ จะมีเงินเข้ามาแบบทำให้รวยอู้ฟู่ใน ในขณะที่ไพ่มันไม่ได้บอกอย่างนั้นน่ะนะคะ ก็คงต้องบอก บอกว่าความจริงเนาะเผื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าหลายๆคนเนี่ยพอรู้แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางในการที่ โอ้โห หาเงินเพิ่มมากขึ้น ลองหาลู่ทางอะไรอย่างเงี้ย เตรียมพร้อมเอาไว้ดีกว่าที่จะไปบอกคุณในสิ่งที่มันเป็นแบบ เป็น คำพูดที่ดีแต่อาจจะไม่ได้ช่วยทำให้คุณได้เตรียมตัวอะไรเลยนะคะ ในเรื่องของความรักตอนนี้นะคะ ความรักคนโสดเนี่ย เรา <laughs> เรารู้สึกว่า อืม คนโสดตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับความรักมากนักนะคะ ความรักที่คุณจะเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักในรูปแบบของรักสามเศร้านะสิตอนนี้นะ คนที่คุณชอบ คนที่คุณสนใจอ่ะ เขาเองอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าที่เขาซ่อนเอาไว้ หรือ หรือว่าเขาเองอาจจะมีการแสดงออกแบบตรงตัวเลยนะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วให้คุณรับรู้ แต่ว่าคุณเองอ่ะเหมือนก็ยังแบบสนใจในตัวคนคนนี้มาก ยังอยากที่จะทำความรู้จักคนคนนี้มากๆเลยนะคะ คนคนนี้สามารถเป็นชาวธาตุลม ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก มีนนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ถ้าเป็น ธาตุลมเขาค่อนข้างที่จะมาแรงในลัคนาราศีตุลนะคะ คนคนนี้เรารู้สึกว่าคุณชอบเขา คุณชอบในเรื่องของความคิด คุณชอบในเรื่องของความชาญฉลาดของเขาในการใช้ชีวิตของเขาอ่ะ บางคนคือคุณเห็นเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงจัง ทำไมเป็นคนที่ดูแล้วอ่ะเขาดูควบคุมทุกอย่างได้ เขาดูแบบจัดการชีวิตเขาได้ดีมากๆอ่ะ แล้วคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบคนที่มีความเก่ง คนที่มีความสามารถอ่ะ มัน มัน attract คุณมากๆเลย แล้วทำให้คุณคิดว่าคนคนนี้เหมาะมากๆเลยกับการที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเลือกคนที่คบอ่ะ แล้วมันเหมือนกับคุณเลือกมาก แล้วพอมาเจอคนคนนี้ คนที่คุณรู้สึกว่ามันใช่มากๆ คุณก็เลยคิดว่า มันมีโอกาสสูงระหว่างคุณกับเขา แต่ในความเป็นจริงมันเหมือน คนคนที่คุณชอบอะ เขาเองก็ไปได้ดีมากๆเลยกับคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่าไปได้ดีกับคนที่เขาคุยได้อยู่อะ จนเขาเองก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ว่างให้กับตัวของคุณ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อาจจะมีการชอบเขาแค่ฝ่ายเดียว หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์แบบที่คุณอะ อืม เป็นฝ่ายเดียวที่ ที่พยายามมากๆ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้มีการตอบรับ หรือว่าไม่ได้มีการที่ อืม ไม่ได้มีการที่อยากเข้ามาร่วมในความสัมพันธ์ด้วยอะนะคะ เขาเองอาจจะรู้แหละว่าคุณอะมีความปลื้มเขาอยู่ แต่ความปลื้มก็เป็นได้แค่ความปลื้ม ไม่ได้มีการที่แบบ เอ่อ ให้คุณเข้ามาใกล้มากกว่านั้นน่ะนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเองก็ค่อนข้างมีความซื่อสัตย์ให้กับคนของเขาเหมือนกันน่ะ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง ตัวของคุณอาจจะรู้สึกแบบค่อนข้างแซดมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ มีความรู้สึกเหมือนอกหักอะ อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าถ้าสมมติคุณรู้ตั้งแต่เริ่มแรกเลย รู้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะ ดีกว่าไปรู้ตอนหลังตอนที่แบบถลำลึกไปมากกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อืม <laughs> สำหรับคนโสดก็ค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้อยู่กับตัวเองเงียบๆนะคะ ลองคิดดูว่าตัวเองต้องการอะไร ลองแบบพยายามโฟกัสในเรื่องอื่นเนาะ เรื่องแบบงาน เรื่องหาเงินอะไรอย่างงี้ก่อนละกัน แล้วพอถึงเวลาจริงๆ ถ้าคนมันจะใช่เดี๋ยวเขาก็เหวี่ยงเข้ามาในชีวิตของคุณเองเนาะ โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย ตอนนี้เนี่ยลองแบบลองรักตัวเองให้มากๆดูนะคะ อืม ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่อ่ะ เรามองเห็นว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะ มีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแล้วในเรื่องของชีวิตคู่ โดยที่ตัวของคุณน่ะค่อนข้างมีความเจ็บปวดในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ บางคนคือ เรารู้สึกว่ามันต้องมีการให้อภัย หรือว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ไม่อยากยอมรับไม่ชอบเลย เป็นสิ่งที่คุณเกลียด เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันขัดกับ ขัดกับสิ่งที่คุณยอมรับได้ คุณสามารถให้คนรักของคุณทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ ถึงแม้คุณจะไม่ชอบ แต่ในเรื่องที่เขาทำในเรื่องนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะหยุดความสัมพันธ์ อยากที่จะจบความสัมพันธ์ลงให้แบบเร็วที่สุด เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณเกลียดมากๆเลย แต่มันเหมือนคุณสองคนก็ยังไม่สามารถจบกันได้ในทันที เพราะว่ามันยังมี เหมือนแบบบางคนยังมีในเรื่องของลูก ยังมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังคอนเน็กคุณสองคนไว้อยู่ มันยังเชื่อมคุณสองคนไว้อยู่ ไม่สามารถที่จะตัดได้ทันทีทันใดอะ ตอนนี้มันเหมือนกับความความรู้สึกที่คุณมีให้กับคนรักมันไม่ได้เหมือนเดิม มันเป็นความรู้สึกแบบที่มันค่อนข้างเย็นชา นั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะ แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างเย็นชามากๆเลยอะนะคะ แล้วคุณเองไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยแฮปปี้กับคนรักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณอะไม่ได้ ไม่ได้มีการทุ่มเท ไม่ได้มีการเสียสละเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากพอ เขาเหมือนรักตัวเองมากๆ แล้วก็ในบางคู่ เรารู้สึกว่าไอ้เรื่องที่คุณรับไม่ได้มันคือเรื่องของมือที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะ แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด คุณเอง ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้กับความสัมพันธ์กับ คนรักของคุณอีกแล้ว เพราะว่า คุณรู้อะว่าเขาไม่ได้มีแค่คุณแค่คนเดียว คุณรู้ว่าเขามีใครคนหนึ่งที่ซ่อนไว้อยู่ นะคะ แต่คนรักของคุณอะคือเขายังทำทุกอย่างเหมือนเดิม ยังแบบ ยัง ยัง treat เหมือนเดิม ยัง treat คุณเหมือนเดิม ยังยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะมันยิ่งทำให้คุณโกรธนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนคุณเองก็พยายามที่จะหาทางที่จะเดินออกมาแบบผู้ชนะ ลองหาในเรื่องของแบบ กฎหมายว่าจะสามารถทำยังไงก็ได้ที่คุณเนี่ยจะเดินออกมาแล้ว คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถที่จะเดินออกมาแบบสบายได้อะนะคะ มันเหมือนตอนนี้บางคนคือเริ่มเริ่มคิดถึงเรื่องการฟ้องหย่านะ เนี่ยดูจากไพ่เป็น The Justice ที่ขึ้นมาแล้ว Queen of Swords คือมันมีการตัดสินใจ มันมีการที่แบบ ไม่อยากอยู่แล้วอะแต่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่คนที่แพ้ ไม่ได้ไปแพ้ให้กับตัว The High Priestess คนนี้ ไม่ได้ไปแพ้ให้กับมือที่สามกับคนคนนั้นที่ที่เดินออกไปจากชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าไอ้เรื่องเงินทองทุกอย่าง อะไรที่คุณเคยทุ่มเทไป คุณต้องได้กลับคืนมา ของที่เป็นของคุณ คุณต้องได้กลับคืนมา บ้านรถที่ดินทุกอย่าง คุณพยายามที่จะเอาคืนกลับมา คุณไม่ยอมให้ให้ไปเสวยสุขบนความทุกข์ของคุณนะคะ เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเห็น เพราะคุณเองค่อนข้าง คุณเดินผ่านในเรื่องของความทุกข์ใจที่สุดในชีวิตมาแล้วอะเนี่ยดูสิ เป็นห้าเอ่อห้าเหรียญ คือคุณรู้สึกว่าคุณโดดโดนทิ้งนะคะ ให้อยู่กับ ความโดดเดี่ยวนะคะ เจอกับปัญหาทุกอย่าง แต่ไม่มีใครช่วยคุณเลย จนวันหนึ่งที่คุณสามารถเดินออกมาได้แล้ว คุณมีสติมากพอที่จะเดินออกมาได้แล้ว ตอนนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เคยเป็นของคุณก็ต้องเป็นของคุณนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เก็บคนรักของคุณเอาไว้ แต่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองคุณไม่มีวันปล่อย เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า สำหรับคนโสดไพ่ใบแรก experiments นะคะ อืม บางคนน่ะอาจจะได้ไปรับรู้จริงๆด้วยอะว่าคนที่เราชอบคนที่เราแบบ อืม fall into นะคะ คือแบบ คุณ fall in love มากๆอะ แฮปปี้กับการที่แบบเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปรู้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเป็นการต้องรู้ต้องรู้เลยอะว่าเขาเองอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว เป็นการรู้ความจริงที่ทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัว แล้วเป็นอะไรที่แบบมันค่อนข้าง threatening มาก มันทำให้คุณรู้สึกแบบโหทุกอย่างมันดูจบทุกอย่างมันดู มันมันเหมือนสิ่งที่เคยคาดหวังเอาไว้ วาดฝันเอาไว้ถึงคนคนนี้มันได้จบลงไปแล้วอะนะคะ Let your friends help you ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าคุณไม่แฮปปี้คุณรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยว คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับ ฉันอยู่กับตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ลอง ลองให้โอกาสเพื่อนของคุณหรือว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยได้เข้ามาช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ลองเล่าปัญหาที่คุณมีให้กับคนรอบข้างที่คุณสามารถไว้ใจให้ฟังได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บปัญหาไว้คนเดียว เพราะว่าบางคนน่ะเหมือนกับคุณค่อนข้างเก็บปัญหาไว้คนเดียว คุณรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คุณบางคนรู้สึกว่า อายอ่ะ อายเกินกว่าที่จะพูดให้กับคนอื่นได้รับรู้ กลัวว่าคนอื่นจะมารับรู้ว่า เนี่ยเราเคยไปชอบคนคนนี้ หรือว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกกลัวที่จะพูดความจริง คุณรู้สึกว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้ยอมรับ หรือว่าคนอื่นอาจจะมองว่า อ้าว ไปชอบคนที่มีเจ้าของหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนคุณมีความกลัวจนคุณไม่กล้าที่จะแสดงสิ่งที่คุณรู้สึกหวาดกลัว ให้คนที่มันสมควรที่เราไว้ใจได้อะฟังนะคะ บางทีอะการที่พูดออกไปให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและสามารถหาทางออก บางทีเนี่ยเพื่อนของคุณอาจจะเป็นคนนำพาให้กับ คนที่มันดีจริงๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะ ให้เขารับรู้ว่าแบบเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณอยู่ แล้วคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ This could be the one นะคะ คุณคิดว่าคนคนนี้ <laughs> คือคนที่ใช่มากๆสำหรับคุณนะ เนี่ยดูสิคุณมีการแบบให้โอกาสนะคะ และให้คุณสองคนได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็แบบคุณมีการที่แบบเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณมากๆเลยอะ คุณชอบเขามากๆเลยนะ เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นนะ เหมือนแบบ head over heels มากๆเลย คุณตกหลุมรักอย่างจังเลยอะกับคนคนนี้ สามารถที่จะให้ได้ทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าแบบรับรู้ว่าเขามีใจให้คุณอะ คุณพร้อมที่จะกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์กับคนคนนี้เลย แต่มันเหมือนกับพอคุณมารู้ว่าจริงๆแล้วอะ คนคนนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบเดียวกันกับคุณน่ะ มันก็เลยทำให้คุณแบบทรุดไปเลยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยขอให้ love yourself first คือรักตัวเองให้มากพอ รักตัวเองให้แบบดีที่สุดนะ ก่อนที่จะไปรักคนอื่น มันสมควรที่เป็น foundation เป็นพื้นฐานก่อนเลยว่าเราต้องรักตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะให้ความรักกับคนอื่นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอะ ถ้าคุณรักคนอื่นมากกว่าตัวเองอะ คุณก็จะเอาแต่สิ่งดีๆอะของตัวเองให้คนอื่น โดยที่คุณลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วคนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตก็คือตัวของคุณเองเนาะ ส่วนคนที่มีคู่ <laughs> คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกนะคะ Farewell to the Moon นะคะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะ enjoy กับชีวิตนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนกับมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แล้วเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมอะไรได้ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ลองปล่อยทุกอย่างดูนะคะ ให้มันเป็นไป ให้มันแบบ ให้คุณ enjoy the moment สิ่งที่คุณยังสามารถ happy ได้ สามารถที่จะแบบมีความสุขได้ ให้คุณมีความสุขไป เพราะว่าคนเราชีวิตมัน มันไม่ง่ายเลยอะเนาะ แล้วมันก็แบบไม่ได้ยืนยาวชีวิตของคนเรา อย่าไปโกรธ หรือว่าอย่าไปเกลียด อย่าไปแบบ ไม่มีความสุขอะ เรา เราสมควรที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด ต่อให้กำลังจะเจอกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้คนรักของคุณจะทำตัวไม่ดี ต่อให้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณจะต้องเลิกก็เลิก ไม่มี ไม่ ไม่เป็นปัญหา แต่อย่างหนึ่งคือคุณต้องหาความสุขของตัวเองให้เจอ หาความสุขที่มันสามารถเกิดได้จากตัวของคุณ ไม่ใช่จากคนอื่น ความสุขที่แท้จริงไม่สมควรที่จะเกิดมาจากคนรอบข้าง ไม่สามารถที่จะเกิดมาจากคนรักของคุณ ลูกของคุณ แต่มันควรที่จะเกิดมาจากตัวของคุณ เพราะว่าไม่มี ไม่มีอะไรที่มันจะจีรังยั่งยืนเนาะ ต่อให้วันหนึ่งความสัมพันธ์ต้องจบลง อย่างน้อยที่สุดอะ คุณควรที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะ Let go of control issues นะคะ บางคนคือเหมือนกับมีในเรื่องความแค้น มีในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าเสียใจมากๆเลย เลยทำให้ยังยึดติด ยังทำให้มองไม่เห็นทางออกที่แท้จริงอยู่ในตอนนี้ของปัญหา ไพ่บอกบอกว่าให้คุณเนี่ยลองใจเย็นๆ ลองใช้สติให้มากๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์บางคนอ่ะ เหมือนตอนนี้ใช้อารมณ์มากๆ รู้ รู้แหละว่ารู้สึกโกรธ รู้ว่ารู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง แต่บางทีเราต้องเป็นฝ่ายที่ควบคุมสถานการณ์ และคนที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ต้องมีสติเท่านั้นน่ะนะคะ ลองให้ทุกอย่างมัน มันคลี่คลายด้วยตัวของมันเองนะ ถ้าสมมติว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่าง ลองปรึกษาคนที่เขาเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาเราได้ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนที่เหมือนมีลูกนะคะ เนี่ยดูสิเป็น children นะคะ เข้ามา เอฟเฟก ในเรื่องของการตัดสินใจของคุณสองคน เรารู้สึกว่ามันยิ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเลยในการที่จะทำอะไรลงไปเนาะ แต่ว่าคือคุณต้องรักตัวเองมากพออะ แล้วการตัดสินใจของคุณมันจะง่ายขึ้น แล้วมันจะดีต่อตัวของถ้าสมมติมีลูกก็ดีกับลูกของคุณด้วยนะคะ Give your relationship a chance นะคะ อืม ไพ่บอกว่า ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่ายังรักกันอยู่ แล้วยังเหมือนแบบบางคนยังเห็นกับลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ถ้าเขา ถ้าคนรักของคุณเขามี เขามีการที่โชว์นะคะ ความเสียใจหรือการที่เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมที่จะเลิกสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ลอง ลองดูในเรื่องของการที่ลองให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่ตึงมือเกินไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่โอเคแล้วก็ตาม เอ่อ ตามแต่ที่คุณจะตัดสินใจเลยนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่มือของคุณ แต่ขออย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะ จะตัดสินใจอะไรยังไง จะทำอะไรลงไปนะคะ ขอให้ใช้สติให้มากๆ อย่าฟังหมอดู อย่าฟังใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาบอกคุณบอกว่าดวงของคุณจะต้องกลับมาดีกัน ดวงของคุณจะต้องกลับมาเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปฟัง ให้ฟังตัวของตัวเองให้มากๆ ให้ฟังใจของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบมีสติให้มากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนสิงหาคม ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อย่าไปเครียดกับมัน อย่าไปแบบจริงจังซีเรียสอะไรไป ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ